โรงพยาบาลในกรณีคอมนั้นหมดสภาพหรือชำรุด นะก็มีหน้าที่โดยตรง และก็ทำให้รัฐเสียหาย เกิดความเสียหายแก่รัฐนะครับเพราะอะไรครับเป็นกรณีเรียกรับทรัพย์สินและก็ ใช้ตำแหน่งโดยทุจริต ครับสวัสดีครับผมบุญถาวรปัญญาสิทธิ์วันนี้ออกมาพูดมาคุยกับพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศ กับปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นจริงของสังคมไทยที่เป็นข่าวที่สนใจของพี่น้องประชาชนในกรณีที่ข้าราชการ ไปเรียกรับทรัพย์สินและมีความผิดหรือไม่อย่างไร ก็เป็นข่าวคึกโครมใหญ่โตนะครับเมื่อวานนี้ที่ทาง ตำรวจนะฮะปปท.และก็ทางเจ้าที่ปปป.นะครับได้วางแผนจับกุมนะฮะ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลบางกรวย ในกรณีที่เรียกรับทรัพย์สินนะเปอร์เซ็นต์จากการที่ผู้รับเหมารายหนึ่ง ไปยื่นประมูลงานและก็ได้งานไป เกี่ยวกับการติดตั้งจัดซื้อคอมพิวเตอร์โรงพยาบาลบางกรวยนะครับ เดิมทีนั้นก็มีการเรียกรับนะครับเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับจากยอด เอ่อเงินจัดซื้อจัดจ้างอยู่ สองแสนแปดหมื่น นะครับต่อมาก็บอกว่ามีขยับตัวเลขขึ้นมาจาก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เฉลี่ยแล้วนะครับคำนวณแล้วรายได้หรือเปอร์เซ็นต์ที่จะต้องจ่ายให้กับผอ.โรงพยาบาลบางกรวยนั้นก็อยู่ที่ เก้าหมื่นสามพัน บาท ก็เป็นเหตุทำให้ทางผู้เสียหายนะครับก็คือผู้รับเหมานั้นไม่อาจที่จะจ่ายเงินได้ เพราะว่าเป็นจำนวนมากเกินกว่าปกติ และก็อาจทำให้ตัวเองนั้นขาดทุน ก็ร้อนใจนะครับก็โทรไปที่สายด่วนนะฮะ ของปปป.นะครับปปท.เพื่อที่จะร้องเรียนในกรณีข้าราชการของรัฐเรียกรับทรัพย์สินก็เป็นเหตุทำให้ทางตัวฝ่ายผู้รับเหมานั้นเดินทางเข้าไปร้องทุกข์ และก็มีการสืบสวนสอบสวนนะฮะของเจ้าที่ปปท.ร่วมกับปปป.นะครับ เมื่อมีการสืบสวนแล้วก็มีการวางแผนที่จับกุมนะฮะ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลบางกรวย หมอนะฮะจับหมอวันนี้ก็เป็นกรณีที่หลายคนบอกว่ามันมีความผิดหรือไม่อย่างไรผิดแน่นอนครับ ในกรณีที่ เป็นข้าราชการของรัฐและเป็นผู้มีอำนาจหน้าที่ในการจัดซื้อจัดจ้าง วัสดุอุปกรณ์มีหน้าที่ในการที่จะ ทำหน้าที่เป็นตัวแทนของรัฐนะครับ ที่มอบอำนาจให้ เป็นหน้าที่โดยตรงในฐานะเป็นผู้อำนวยการของโรงพยาบาล ในการจัดซื้อคอมพิวเตอร์นะครับ เอามาใช้จ่ายเอามาใช้ในกิจการของโรงพยาบาลบางกรวย ปรากฏว่าผู้อำนวยการโรงพยาบาลนะครับอ้างว่า ได้เรียกรับจริงแต่เป็นเรื่องกรณีขอรับเงินมาบริจาคมาเพื่อที่ใช้จ่ายในโรงพยาบาล การที่จะอ้างว่าเป็นกรณีบริจาคนั้นมันต้องเป็นกรณีเต็มใจนะฮะจากทางฝ่ายของผู้รับจ้าง ที่ได้ประมูลงานแล้วก็ได้งานไปทำ แต่กรณีการขยับเปอร์เซ็นต์นะครับถ้าหากเป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั้นอาจจะไม่เกิดปัญหาเพราะอะไรครับเป็นจำนวนไม่มาก แต่นี้ขยับมาถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ทำให้ทางผู้รับเหมานั้นเกรงว่าตัวเองขาดทุนแน่นอน ถ้าหากว่าจ่ายไป เก้าหมื่นสามพัน ก็ไปร้องทุกข์ จากการร้องทุกข์นะของผู้เสียหายนะครับก็ถือว่าเป็นผู้เสียหายในคดีนั้นก็ทำให้รัฐ ซึ่งเป็นผู้เสียหายโดยตรง ก็ต้องดำเนินการวางแผนจับกลุ่ม จะเป็นใครก็ตามพี่น้องประชาชนครับถ้าหากว่าเป็นเจ้าที่ของรัฐเป็นข้าราชการแล้วมีพฤติการพฤติกรรมนะครับ กรณีเรียกรับทรัพย์สินนั้นก็เป็นความผิดเรามาดูครับไล่เรียงว่ากรณีการกระทำของ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลบางกรวยนั้นเป็นความผิดสำเร็จหรือไม่อย่างไรแน่นอนครับ การวางแผนจับกลุ่มมีการเรียกรับและก็มีการส่งมอบเงินนั้นถือว่า เป็นกรณีความผิดสำเร็จ ทางฝ่ายผู้เสียหายก็ได้นำเงินนี้ไปลงประจำวันนะทำตำหนิไว้ ก่อนที่จะส่งมอบให้กับทางฝ่าย ผู้เรียกรับซึ่งเป็นเจ้าที่ของรัฐ เมื่อเรียกรับแล้วนะครับมีผู้จ่ายผู้จ่ายซึ่งเป็นผู้เสียหาย ได้แสดงเจตนาที่จะวางแผนจับกุมร่วมกับเจ้าที่ของรัฐ ก็นำเงินไปลงประจำวันไปแล้วก็มอบให้กับทางผอ.เมื่อส่งมอบแล้วเจ้าที่ก็แสดงตัวจับกุมนะฮะก็มีการตรวจนับ สภาพของผู้อำนวยการโรงพยาบาลนะฮะขนาดใหญ่ นั่งกุมหน้าแล้วปล่อยให้เจ้าที่ของรัฐนับเงินครับว่าเงินจำนวน เก้าหมื่นสามพัน นั้นยังอยู่ครบหรือไม่ก็นับไปนะตั้งแต่ หนึ่งพัน สองพัน สามพัน สี่หมื่นสี่ สี่หมื่นห้า นะ ห้าหมื่น นะฮะถึง เก้าหมื่นสามพัน นับไปก็ ทำการบันทึกจับกุม กรณีดังกล่าวนั้นทางผู้อำนวยการโรงพยาบาลก็สามารถที่จะต่อสู้คดีได้ ในกรณีถูกกล่าวหาว่าเป็นเจ้าพนักงานกระทำความผิดตามกฎหมาย หลายคนสงสัยวันนี้เรามาเรียนกฎหมายกันอีกรอบหนึ่งพี่น้องประชาชนครับว่าการกระทำดังกล่าวของผู้อำนวยการโรงพยาบาลนั้นมีความผิด ตามประมวลกฎหมายอาญาในมาตราไหนบ้างนะครับเรามาดูนะฮะในหมวดที่สองนะครับเกี่ยวกับความผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ราชการ นะฮะ กรณีของเจ้าพนักงานนะครับ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลบางกรวยนั้นก็ถือว่าเป็นเจ้าพนักงาน นะครับเข้าข่ายความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งสี่เก้า มาตราหนึ่งสี่เก้าบัญญัติว่ายังไงครับพี่น้องประชาชนครับเรามาดูนะครับ มาตราหนึ่งสี่เก้านะครับผู้ใดเป็นเจ้าพนักงาน สมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งรัฐ สมาชิกสภาจังหวัด หรือสมาชิกสภาเทศบาล เรียกรับหรือยอมรับทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใด สำหรับตนเองหรือผู้อื่นโดยไม่ชอบเพื่อทำการหรือไม่ทำการใดในตำแหน่ง ไม่ว่าการนั้นจะชอบหรือไม่ชอบด้วยหน้าที่ต้องระวังโทษจำคุกนะครับ ตั้งแต่ห้าปีถึงยี่สิบปีหรือจำคุกตลอดชีวิต หรือปรับตั้งแต่ หนึ่งแสน บาทถึง สี่แสน บาทหรือประหารชีวิต โทษถึงประหารชีวิตเลยนะครับ คำว่าเจ้าพนักงานเนี่ยก็หมายว่าทางผู้อำนวยการถือเป็นเจ้าพนักงานตามประมวลกฎหมายอาญานะฮะชัดเจน ประมวลกฎหมายอาญานั้นคือเป็นกรณีที่เจ้าที่ของรัฐนะถูกบัญญัติไว้ ในกรณีมาตราหนึ่งเรามาดูครับว่าทำไมถึงเป็นเจ้าพนักงาน หลายคนสงสัยนะครับพี่น้องประชาชนครับความเป็นเจ้าพนักงานหลายคนดูจุดจุดไหนครับในส่วนของประมวลกฎหมายอาญานั้นได้บัญญัติไว้ในส่วนที่เป็นคำนิยาม พี่น้องครับคำนิยามในมาตราหนึ่งนะฮะ คือจะบัญญัติไว้โดยชัดแจ้งนะครับ เรามาดูครับว่า เจ้าพนักงาน ตามประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งวงเล็บสิบหกหรืออนุหก สิบหกนะครับ เจ้าพนักงานหมายความว่าบุคคลซึ่งกฎหมาย บัญญัติว่าเป็นเจ้าพนักงานหรือ ได้รับแต่งตั้งตามกฎหมายให้ปฏิบัติหน้าที่ราชการ ไม่ว่าเป็นประจำหรือครั้งคราวและไม่ว่าจะได้รับค่าตอบแทนหรือไม่เห็นไหมฮะ คำเป็นเจ้าพนักงานเนี่ยจะเป็นกรณีได้รับการแต่งตั้งนะให้ปฏิบัติหน้าที่ไม่ว่าเป็นประจำหรือชั่วคราวจะได้รับการ ได้รับค่าตอบแทนหรือไม่ก็ตามก็ถือว่าเป็นเจ้าพนักงาน นะครับอันนี้ก็เป็นเจ้าพนักงานตามกฎหมายมีอำนาจหน้าที่ตามประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งสี่เจ็ด มาตราหนึ่งสี่เจ็ดนี่ก็วางมาตรฐานไว้โดยชัดแจ้งอยู่แล้วว่าเป็นเจ้าพนักงานเรียกรับทรัพย์สินนะครับ อัตราโทษสูงสุดคือประหารชีวิต ในกรณีการจัดซื้อจัดจ้างนั้นเป็นกรณียังไงครับเป็นกรณีที่ หน้าที่โดยตรงของผู้อำนวยการโรงพยาบาล บางกรวยซึ่งเป็นหน้าสูงสุดฝ่ายบริหารในการที่จะกระทำการแทนนะรัฐในการจ่ายเงินให้กับผู้มาประมูลงานหรือรับจ้างนะครับก็เป็นกรณีมีหน้าที่จัดซื้อนะมีหน้าที่จัดการรักษาทรัพย์ไว้ตามประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งห้าหนึ่งอีกนะครับ ผู้ใดเป็นเจ้าพนักงานมีหน้าที่ซื้อทำจัดการหรือรักษาทรัพย์ใดๆ ใช้อำนาจในตำแหน่งโดยทุจริต อันเป็นการเสียหายแก่รัฐเทศบาลสุขาภิบาลหรือเจ้าของทรัพย์นั้นต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่ห้าปีถึงยี่สิบปี หรือจำคุกตลอดชีวิตและปรับตั้งแต่ หนึ่งแสน บาทถึง สี่แสน บาท อันนี้กรณีผอ.โรงพยาบาลบางกรวยนะครับมีหน้าที่ ซื้อคอม ซื้อคอมพิวเตอร์นะฮะนะฮะเพื่อที่จะนำมาใช้ในโรงพยาบาลในกรณีคอมนั้นหมดสภาพหรือชำรุด นะก็มีหน้าที่โดยตรง และก็ทำให้รัฐเสียหาย เกิดความเสียหายแก่รัฐนะครับเพราะอะไรครับเป็นกรณีเรียกรับทรัพย์สินและก็ ใช้ตำแหน่งโดยทุจริต ในกรณีที่จะขอรับบริจาคนะฮะสามารถทำได้ไหมมันก็มีระเบียบ ระเบียบนะฮะในกรณีการจัดซื้อจัดจ้างแล้วมีของแถมได้ไหมได้ อย่างกรณีบุญถาวรนะฮะเป็นเจ้าของหจก.หรือบริษัท ไปประมูลงานเสร็จแล้วมีของแถมให้กับอบต.เทศบาลได้ไม่ได้แต่ต้องเป็นกรณีบริจาค และต้องเป็นความสมัครใจของฝ่ายผู้รับจ้าง คือฝ่ายผู้ว่าจ้างเนี่ยจะไปเรียกร้องเอาไม่ได้ นะครับแต่ถ้าหากฝ่ายผู้รับจ้างประสงค์จะบริจาคนะอย่างผมไปประมูลงานด้านคอมพิวเตอร์ได้ที่โรงพยาบาลบางกรวย ในวงเงินนะราคาประมูลงานที่จะต้องจัดการ ซื้อจัดจ้างตามคำสั่งของผอ.โรงพยาบาลนั้นอยู่ที่ สองแสนแปดหมื่น เห็นว่าโรงพยาบาลนั้นยังขาดแคลนอะไรครับกระดาษ หรือคอมพิวเตอร์ นะฮะโน้ตบุ๊กอะไรที่อย่างนี้เราก็มีเห็นว่าเพื่อบริจาคให้กับโรงพยาบาลเราก็แสดงความจำนงบริจาคได้ จะต้องนำมานะฮะนำมาเป็นส่วนกลางหากได้มาแล้วไม่ใช่ว่าเอาไปเก็บไปเงิน เก้าหมื่นสามพัน นั้นผมบอกว่า เก้าสิบสาม เอ่อ เก้าหมื่นสามพัน นั้นเฉลี่ยแล้วอยู่ที่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเงินอัตราค่าจ้างกันอยู่ที่ สองแสนแปดหมื่น เป็นจำนวนเงินที่มาก นี่ชัดเจนครับถามว่าแล้วผอ.จะไปจบที่ไหนครับเรื่องนี้ผมว่าจบที่เรือนจำนะอนาคตก็โดนดับ ทั้งวงตระกูลเลยนะครับเพียงแค่เงินจำนวนเล็กน้อยนะฮะ เก้าหมื่นสามพัน ไม่ได้มากมาย มันเป็นกรณีกรรมนะฮะใครก็ตามที่เป็นเจ้าที่ของรัฐเรียกรับทรัพย์สินหรือว่าใช้ตำแหน่งหน้าที่การงานโดยทุจริต เพื่อได้มาซึ่งผลประโยชน์ก็เป็นกรณีที่ต้องรับกรรม เรื่องนี้หลายคนบอกว่าแล้วอัตราโทษประหารชีวิตนั้นต้องเป็นความเสียหายแก่รัฐอย่างร้ายแรง นะครับในกรณีเกิดความเสียหายคืออัตราโทษสูงสุดคือประหารชีวิตในในประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งสี่เก้า เรื่องนี้ก็ขึ้นอยู่กับทางฝ่าย ผู้อำนวยการโรงพยาบาลบางกรวยว่าจะให้การรับสภาพหรือปฏิเสธ สู้คดีนี้ถามผมว่ายากหรือไม่ยากครับ ยากเพราะว่าหลักฐานมั่นเหมาะเพียงพอแก่การรับฟัง หนึ่งนะฮะผู้กล่าวหา หรือผู้เสียหายที่ไปร้องทุกข์นั้นมีการติดต่อประสานงาน มีการพูดคุยการสนทนากับทางฝ่ายผอ.โรงพยาบาล หลังจากนั้นก็ไปร้องเรียนนะผ่านสายด่วน แล้วก็มีการไปร้องทุกข์ตามระเบียบ แล้วก็มีการวางแผนในการที่จะนำเงินสดไปชำระหรือไปจ่ายอันเป็นเงินสินบนให้กับผอ.โรงพยาบาลแน่นอนครับเมื่อรับเงินแล้วก็มีการจับกุมตัวทันทีทันใดไม่ได้ทิ้งช่วงก็เป็นกรณีเหตุเกิดอย่างทันท่วงทีก็เป็นกรณีที่หวาดเสียวเช่นเดียวกัน อัตราโทษสูงสุดประหารชีวิตนะฮะจำคุกตลอดชีวิตจำคุกตั้งแต่ห้าปีถึงยี่สิบปีปรับได้หนึ่งแสนถึงสี่แสนถึงสี่แสนบาทก็เป็นอัตราโทษที่สูงนะครับ สำหรับพี่น้องประชาชนที่เป็นข้าราชการหรือเป็นพนักงานนะครับคำว่าเจ้าพนักงานนั้นหาใช่ว่าจะเป็นเจ้าพนักงานที่ต้องรับเงินประจำ หรือเงินค้างคาวนะครับก็ถือว่าเป็นเจ้าพนักงานได้เงินค้างคาวนะครับ บางครั้งบางคราวนะครับคือประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งอนุสิบหกบอกชัดเจน ว่าเป็นบุคคลที่รับการแต่งตั้งให้บัตรหน้าที่ ก็เป็นกรณีที่หลายคนอาจไม่เข้าใจว่าฉันไม่ใช่เจ้าพนักงานนะฉันเป็นบุคคลที่รับการแต่งตั้งให้เป็นอสม เป็นเจ้าที่ ตรวจสอบเรื่องโน้นเรื่องนี้คือเป็นกรณีคือให้ปฏิบัติหน้าที่ราชการ ถึงแม้ว่าจะไม่ค่อยไม่ใช่ข้าราชการประจำ ก็ถือว่าเป็นเจ้าพนักงานตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งวงเล็บสิบหกหรืออนุสิบหกนะครับเดี๋ยวนี้ก็เป็นอุทาหรณ์สอนใจให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศ แน่นอนครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นบทเรียนและก็ถือว่า เป็นข่าวอุทาหรณ์สอนใจให้กับข้าราชการทุกคนทุกท่าน ที่มีจิตใจคิดคดทรยศต่อความซื่อสัตย์สุจริตต่อหน้าที่ตนเอง ที่ต้องพิจารณาให้รอบคอบ เรื่องนี้หลายคนบอกว่ามันจะลงเอยที่ไหนผมฟันธงเลยว่าจบที่คุกหรือเรือนจำพี่น้องครับนั่นคือข้อจริงที่เกิดขึ้นจริงของสังคมไทยวันนี้ผมทนายบุญถาวรปัญญาสิทธิ์ในฐานะนักกฎหมายทนายความก็ออกมาให้ความเห็นและออกมาเล่า ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นเป็นกรณีที่พี่น้องประชาชน ซึ่งมีญาติพี่น้องเป็นข้าราชการนั้นต้องเตือนนะและก็อย่าไปคิด อยากได้ในสิ่งที่ไม่ถูกต้อง เงินอามิสสินจ้างเงินสินบนพวกนี้เป็นเงินบาปพี่น้องครับเราทำมาหากินโดยสุจริตเราเป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลนั้นก็มีรายได้ หลายหมื่น และก็มีหน้าที่การงานที่มีเกียรตินะครับแต่วันนี้หลังจากถูกจับก็ทำให้ตัวเองนั้นมัวหมอง ทั้งชีวิตราชการและชีวิตส่วนตัว ครอบครัวก็ต้องโดนถูกประณามว่าเป็นคนไม่ดี พี่น้องครับคนเราหากคิดทำความดีขอให้เรามีหลักคิด ให้เราพึงคิดว่าการที่เรามีหลักคิดนั้นเรามีกรอบในการดำเนินชีวิตเราก็สามารถยืนอยู่ในสังคมอย่างสง่างามได้ขอให้คิดดีพูดดีทำดีก็ถือว่าเรามีพื้นฐานของความเป็นคนดีแล้ว วันนี้ผมในฐานะนักกฎหมายทนายความและในฐานะนักการเมืองก็ออกมาพูดมาคุยเตือนใจพี่น้องประชาชนที่เป็นข้าราชการ และเป็นเจ้าพนักงานของรัฐหรือเจ้าพนักงานตามประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งอนุสิบหก ให้พึงระวังในการทำหน้าที่ของตัวเอง พี่น้องครับคนเราหากคิดทำความดีอย่าจนความคิดอย่าจนความคิดหากคิดทำดีคิดทำดีไม่มีจนวันนี้ผมบุญถาวรปัญญาสิทธิ์สวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ